เข้าสู่ช่วงมองเมืองเหนือในรายการเจ้านิติภาคเหนือนะครับ ในตอนนี้เราจะเอิ้นสายไปอู้ไปจ่ากับท่านสวครับเปิ้นลงพื้นที่ในภาคเหนือบ้านเฮากับโครงการสวพบประชาชนนะครับ
เจ้า
ไปอู้จาในพื้นที่แรกกันก่อนเนอร์นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ 1-3 เมษายนนี้เปิ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ตั้งแต่ตะวาแล้วนะเจ้าวันนี้มันพูกแถม3วันแต่กันนะเจ้า
แน่นแน่นครับ ครับจะได้เอิ้นอู้จากับอาจารย์ปรีชาบัววิรัตเลิศนะครับ สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งท่านเป็นรองประธานกรรมการคนที่2นะครับ สวัสดีครับท่านสวครับ
ครับสวัสดีครับท่านสุรชัยท่านนภพันธ์ครับ
ครับ
เจ้าเรียนถามเจ้าว่าเตื้อนี้ต่างอันสวนะเจ้าได้ปาคณะมาพบพี่น้องประชาชนในเจียงใหม่เห็นว่ามันมาตั้งแต่ตะวาแล้วมันกะเจ้า
มาตะวันแล้วครับผมมาประกัน8
เจ้า
ครับ
ท่านด้วยกันครับ
ตะวานี่ไปที่ไหนอย่างใดพ่องเจ้า
ครับ อ๋อแต่ว่าเราไปที่อบจห้องประชุมสภาอบจนะฮะเพื่อที่จะพูดกันครับหน่วยงานต่างๆมาปอกันที่ท่านนะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของต่างจังหวัดด้วยกับเรื่องของแผนพัฒนาจังหวัดที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและประเด็น ร่วมในการปฏิรูปนะครับของกลุ่มจังหวัดอันที่สองเอาอู้จากการเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคอุบัติใหม่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการฟื้นฟู นะครับเอาอู้กันเรื่องของแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแบบบูรณาการ นะครับแล้วก็การแก้ปัญหา ฝุ่นละอองครับอันนี้เป็นตอนเช้านะเอาอู้ในเรื่องของแผนในเรื่องของอากาศครับ และตอนบ่ายเอาก็ลงไปที่พื้นที่ครับ นะครับไปดูพื้นที่ที่มีการพัฒนาได้ยินก่อนครับ
ได้ยินเจ้า
ได้ยินได้ยินบอกให้ทีสักตะใดครับ
ครับ ในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไปดูเรื่องของการประยุกต์ทฤษฎีใหม่นะฮะ
ครับ
ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับที่พื้นที่
เจ้า
อ๋อครับ
อำเภอสารภีครับ อันนี้เป็นโครงการการ ฟื้นฟูหลังโควิดนะครับ
ครับ
มีกลับไปดูว่ามันมีนักศึกษาที่ลงไปอยู่พื้นที่นะฮะ1 ปีที่จะไปเรียนรู้ในการพัฒนาเรื่องโคกหนองนาโมเดลที่สารภีครับผม
เจ้า
อ๋อครับหลังจากที่ไปดูแล้วเนี่ยนะครับท่านครับแล้วเราจะมีข้อเสนอมีคำแนะนำแล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างจะได้พ่องล่ะครับ
ครับนี่ก็อู้จากกันว่าหลักการของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยจะเป็น ทฤษฎีใหม่นะครับที่ต่อยอดมาจากของเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สืบทอดมารัชกาลที่ 10 เอานะครับ เราก็จะดูว่าเราจะดูอย่างใดอยู่อย่างใดกับธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ ทำให้มอบพอเพียงนะฮะพอมีพอกินมีความสุขนะครับ
ครับ
เน้นที่ความสุขแล้วก็เน้นเรื่องของการดูแลธรรมชาติจากนั้นเราก็จะไปดูโครงการนะฮะพัฒนาป่าไม้สร้างงานสร้างรายได้ในเศรษฐกิจชุมชนนะครับที่สถานีเพาะชำกล้าไม้หางดงครับ
ครับ
อันนี้ก็จะไปดูในโครงการนี้นะครับ ว่าเปิ้นเพาะกล้าไม้ในการที่จะแจกให้หน่วยงานต่างๆนะฮะประมาณ 400,000 500,000 ต้นนะครับที่แจกให้หน่วยงานในการที่ไปปลูกนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติศรีล้านนาที่อำเภอป๊าวครับ
เจ้า
ครับวันนี้จะไปพออย่างพ่องครับวันนี้
ไปเป้านะเจ้า
เราจะไปดูสองที่ครับสองเรื่องครับเราจะดูเรื่องของการ บริหารจัดการเชื้อเพลิงแปรปรุงการในพื้นที่ป่าครับ
ครับ อื
ครับอันนี้ดูว่าเชื้อเพลิงมันมีอยู่เนี่ยในสุดปีที่ผ่านมาเนี่ย
มครับ
ชุมชนพื้นที่หน่วยงานต่างๆบูรณาการกันในการที่จะจัดการเชื้อเพลิงอย่างใดก่อนที่ไฟมันจะลามนี่นะครับ แล้วก็มีการป้องกันเวลาเกิดเหตุอย่างใด อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมครับ
ครับ
และเราก็ดูว่าแผนการทำฝายชะลอน้ำของอุทยานแห่งชาติศรีล้านนาเนี่ยมัน มีแผนอะไรอย่างพ้องเองนะครับ
ครับ
พอมีแผนแล้วเนี่ยเปิ้นขออนุญาตอะไรอย่างเสร็จแล้วยังถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะลองดูว่าเราจะช่วยอย่างได้พ้อง อย่างเช่นว่าเห็นทราบว่าเปิ้นมี 1,000 นะฮะ1009 ฝายนี่นะครับแล้วเราก็ถามว่าถ้าเป็นนี้ใช้งบอย่างใดแล้วเราก็จะหางบมาสนับสนุนนะครับ
อืม
แล้วก็จะมาช่วยทำครับ เราคิดว่าจะทำประมาณปลายพฤษภามิถุนายนนะครับ ที่กำลังไปดู
ครับ
รายละเอียด
โอ
หลังจากนั้นเราก็จะพลิกมาที่ชลประทานตำบลดอนแก้วที่แม่ริมนะครับ
้
ดูโครงการชลประทาน
เจ้า
นะครับเราจะดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำว่าปีนี้น้ำน้อยเนี่ยคือเรามาดูเตื้อนึงแล้วครับผม เรามาดูวันที่
เจ้า
4 5 6 ที่ธันวาคมที่ผ่านมา ตอนนั้นเป็นการคิกออฟเรื่องไฟป่านะครับ
ครับ
และเราดูแล้วว่าปีนี้น้ำแล้งเนี่ยเปิ้นมีกระบวนการวางแผนอย่างใดพอเปิ้นวางแผนไปแล้วเราพลิกมาดูว่า พอถึงเวลาที่น้ำมันแล้งเนี่ยเขามีการบริหารจัดการอย่างใดไอ้นะครับ
เจ้า
ครับ
ว่าพื้นที่ใดปลูกพื้นที่ใดบ่ปลูกแล้วพื้นที่ใดที่งดเว้นการปลูกเนี่ยเอาชดเชยอย่างทุกเปิ้ล
อื
นะครับ
ม
ทำความเข้าใจกับเปิ้ลก็ชดเชยอย่างทุกเปิ้ลหรือเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เอาก็ลงไปนั่งคุยกันครับ
ครับโอ้เป็นว่าดูหลายเรื่องขนาดเลยนะครับท่าน
อันนี้ วันนี้ครับผม
เจ้าอันนี้คือ
ครับ
ครับผม
วันนี้สุดวันจะดูเรื่องนี้นะเจ้า
ครับ
วันนี้ครับวันนี้สุดวันครับ
เจ้าแล้ว
อืม
แล้ววันพุธ
วันพุธละเจ้าแต่กี้เขาถามถึงตะวาวันนี้วันพุธละ
เราจะมาที่เขื่อนมาอู้นะครับเราจะมาอู้กับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับของ
เจ้า
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ เทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมานั่งอู้กัน โดยเราจะมาดูว่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยของเปิ้ลนะฮะในการที่จะพัฒนา ท้องถิ่นนะครับ ในหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ย มันมีภาพรวมมาอย่างพ้องและมีการเชื่อมโยงการทำงานอย่างใด
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยผลมันจะไปตกกับพื้นที่อย่างใด อันนี้ดูแผนกันก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วถึงจะลงไปดูพื้นที่ครับ
เจ้า
โอ
เจ้า
้ครับ
เรียนถามแถมหน่อยนะเจ้าการลงพื้นที่แต่ละเตื้อของท่านสวเนี่ยนะเจ้าเขาได้กำหนดประเด็นอะไรอย่างใดมีการกำหนดเร่งด่วนก่อนหลังอย่างใดพ่องเจ้าหรือว่าใครเป็นคนชี้จุดว่าจะต้องไปที่ไหนอะเจ้า
ครับผม ครับเขาจะมีด้วยกันมา8ท่านแต่ว่าเขาจะไปเป็นชุดนะครับเพราะว่า ท่านสวแต่ละท่านเนี่ย นะฮะจะอยู่ในกรรมาธิการแต่ละชุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพปัญหานะครับหรือสภาพการดำเนินการหรือมีปัญหาอย่างใดนะครับเขาก็จะรับข้อมูลไปแล้วเอาไปมอบให้กรรมาธิการ
เจ้า
แต่ละชุด นะฮะเพื่อจะศึกษาและหาวิธีการที่จะสนับสนุนต่อไป
เจ้า
อย่างบางเรื่องเนี่ย มันว่าเรื่องงบประมาณล่าช้าเรื่องมีปัญหาเรื่องกระบวนการอนุญาตหรืออย่างเนี้ย
ครับ
บางทีเราก็จะเป็น สะพานที่จะต้องนำเรื่องนี้เข้าไปโดยเร็วฮะ นะไปชี้แจง
อืม
และยังมีแห่งน้อยหนึ่งสำหรับวันพุธนะครับ
เจ้า
ครับ
เราจะไปดู กิจกรรมพัฒนาชุมชนของสถาบันนะฮะอย่างเช่นเรื่องของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เพิ่นบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยพัฒนาชุมชนนะครับเพิ่นเอาศาสตร์พระราชานะฮะในการไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเราก็จะลงไปดูว่าการศึกษาศาสตร์พระราชาของเพิ่นนะเพิ่นมีตั้งแต่
ครับ
ชาวบ้านอนุบาลไปจนถึงปริญญาเอกนะฮะเพราะฉะนั้นเราลองดูว่าอย่างที่เพิ่นเอาไปลงในพื้นที่เขาจะลงไปดูขณะเดียวกันของแม่โจ้ครับเพิ่นก็มีโครงการหน่วยยุวชนแห่งชาติ ก็คือหน่วยยุวชนสร้างชาติถ้าเป็นที่เราจะไปดูว่าเพิ่นมีโมเดลอะไรอย่างที่ทำนะครับและคราวนี้เนี่ยเรามีกรรมาธิการการศึกษาคือผมเป็นรองประธานกรรมาธิการการศึกษาอยู่ละ
ครับ
อันที่สองเขามีกรรมาธิการที่เกี่ยวกับอุดมก็จะพากันไปดูครับว่าหลักการที่เพิ่นได้รับการอนุมัติงบในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดนะมันเป็นอย่างไรนะครับ
เจ้า
แล้ว พอมาทำแล้วมันเป็นจะใดถึงชาวบ้านเป็นอย่างไรถ้าพอวางแผนเสร็จโครงการนี้เราจะมาแอวหาเป็นระยะระยะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราก็กำหนดละว่า ประเด็นต่อไปที่เราจะลงมาเราจะเอาประเด็นเหล่านี้ไปอู้เปิ้ล ในส่วนหลังแล้วก็เอาคำตอบมาตอบเปิ้ลขณะเดียวกันก็วางโจทย์ไว้ให้เปิ้ลว่าคราวหน้าเนี่ยก็คงประมาณ
ครับ
พฤษภาถึงมิถุนาเราก็จะมาอู้กัน 2-3 เรื่องอันแรกเนี่ยครับมาอู้ว่าที่ท่านทำฝายชะลอน้ำไปเนี่ยนะฮะเป็นฝ่ายตกลงแล้วเป็นฝ่ายคอกหมูที่มหาวิทยาลัยจะไปร่วมทำพี่น้องจะไปร่วมทำเนี่ย
ครับ
มีจะมา ทำจุดไหนแล้วเราจะร่วมมือทำกันเราจะลงมือทำเลยเอางบเอาอย่างมาเลย
อืม อ๋อ ครับ ครับ
เจ้า
อันที่สองนะครับ
ท่านอาจารย์ปรีชาครับสุมาเตอร์นะครับเวลาน้อยแล้วก็ช่วงนี้ท่านสวเปิ้ลลงเจียงไฮ้ตัวเดียวเขาจะได้เอิ้นสายไปอู้จ่าตังคณะตังเจียงไฮ้ตัวอะครับผม
ครับผม
เจ้ากำเดียวเอาเป็นว่า
อ๋อมันมีแป้ครับมีแป้ที่กำลังลง1 2 3เนี่ยที่
เจ้า
ครับ
นี่กันครับเป็นเขาแยกกันไปที่แป้เลยครับผม
เจ้า เจ้า
ครับ
อันเอาเป็นว่าเดียวถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องต่างๆจะได้รบกวนท่านสวนะเจ้าได้เอื้น
ครับ
ครับ
สายมาอู้กันแถมกำหนึ่งนะเจ้า
ครับ
ครับ
เจ้า
เดี๋ยวผมจะขอฝากน้อยได้ป่ะครับ
ครับ
เจ้า
มาเถอะแต่ที่เนี่ยที่บอกว่าในฝ่ายพฤษภาถึงต้นมิถุนาที่จะมาเนี่ยนอกจากเรื่องของการมาร่วมสร้างฝ่ายแล้วเนี่ยอันเรื่องที่สำคัญครับก็คือจะมาดูว่าไอ้โครงการของกลุ่มจังหวัดคือการท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์เนี่ยเพิ่นดำเนินการอย่างไร
ครับ
นะครับ เพราะเจียงใหม่นี่เฮาก็เตรียมตี้จะเปิดจังหวัดแล้วนะครับ เป๋นแหล่งท่องเที่ยวตี้ต่อจากภูเก็ตมา ก็จ้วยฝากข้อมูลหื้อเฮาหน้อยนะครับ ว่า
เจ้า
เฮาอยากหื้อเฮาทำอะหยังหื้อพ่อง เฮาจะได้เตรียมตั๋วลงมา แล้วก็จะมาฮับข้อมูลได้อย่างชัดเจนครับ
โอ้ ครับ วันนี้ขอบคุณจ๊าดนักเลยนะครับ ตี้ได้มาอู้มาจ๋ากั๋นครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม กราบขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ยินดีนักๆ